สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช้างศึก ยู ยี่สิบ แบ่งสองกลุ่มลงฝึกซ้อมและฟื้นฟูร่างกาย ปิยวัฒน์เผยเร่งฟื้นร่างกายหลังเจ็บยาว วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน การฝึกซ้อมวันนี้ทีมชาติไทยได้ยศกรบูรพาจาก พี ที ประจวบ เอฟ ซี เข้ามาสมทบและลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกโดยการฝึกซ้อมแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือผู้เล่นที่ได้ลงแข่งขันเมื่อวานนี้เกิน หกสิบ นาทีเข้าฟิตเนสเพื่อฟื้นฟูร่างกายส่วนอีกกลุ่มลงฝึกซ้อมการสร้างเกมรุกและการเข้าทำตามเซสชั่นปกติ ก่อนการฝึกซ้อมปิยวัฒน์เปตรากองหลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เผยถึงสภาพร่างกายและความพร้อมล่าสุดหลังบาดเจ็บยาวในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้กลับมาลงซ้อมได้หนึ่งสัปดาห์แล้วครับหลังจากหมอนรองเข่าข้างขวาฉีก ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากร้างสนามไปนานแต่ผมจะพยายามเรียกความฟิตกลับมาและก็กำลังเรียนรู้แท็กติกของโค้ชให้ตามทันเพื่อนในทีมครับ ตอนนี้ผมก็ได้พัฒนาตัวเองทั้งด้านของระบบการเล่นและทัศนคติที่สำคัญเลยคือเกมรับเพราะได้เผชิญหน้ากับคู่แข่งที่มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปทำให้ได้เรียนรู้วิธีในการรับมือที่หลากหลายครับ ส่วนเรื่องการลุ้นตั๋วไปบอลโลกเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยครับเพราะเราอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมขาประจำจากรายการนี้อยู่แล้วอย่างทีมชาติญี่ปุ่นและเกาหลีแต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดผมจะสู้ท่องอย่างเดียวว่าสู้เอาไว้ก่อนครับเพราะฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ฝากช่วยเชียร์และส่งกำลังใจให้กับพวกเราช้างศึก ยู ยี่สิบ เยอะๆนะครับ ผมจะพยายามรักษาตัวเพื่อที่จะกลับมาช่วยเหลือทีมให้ไวผมจะทำให้เต็มที่เพื่อคว้าเป้าหมายของเรากลับมาให้ได้ครับ สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ จะมีเกมอุ่นเครื่องอีกสองนัดพบกับทีมชาติอิรักในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมและกาตาร์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มมีดังนี้ ญี่ปุ่นพบไทย สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้น ไทยพบเกาหลีใต้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที สนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้น ซีเรียพบไทย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา สนามกีฬาศูนย์วัฒนธรรมและกีฬาหลงหัว ทุกนัดถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึกและทีสปอร์ตเจ็ด ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย